สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube M Channel ครับ แล้วก็สวัสดีไปทางเพจ Facebook นะครับ M สเจริญการช่างนะครับ วันนี้รอบจัดส่งสินค้านะครับ อ่าเป็นรุ่นคูโบต้าห้าสิบแรงนะครับ ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามานะครับ ตอนนี้เรามีสต็อกอยู่นะครับ ในส่วนรุ่น ห้าสิบ แรง สี่สิบเจ็ด แรง สี่สิบห้า แรง ห้าสิบ แรง แล้วก็เป็นรุ่น สามสิบสี่ แรง สามสิบหก แรง สี่สิบ แรงนะครับ เรามีสต็อกให้นะครับผมในส่วนของรุ่นคูโบต้านะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆ จอห์นเดีย ยันมา อิซากินะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นนิวฮอลแลนด์นะครับ แล้วแล้วก็เป็นรุ่นฟอร์ดนะครับ ตอนนี้เรากำลังผลิตสต็อกให้นะครับ เพื่อที่จะทันต่อความต้องการของลูกค้านะครับ อ่า ตอนนี้ไปที่ อ่า อำเภอบงนะครับ อำเภอปงนะครับ จังหวัดพะเยานะครับ ต้องขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ที่มั่นใจเชื่อใจนะครับ ในแบรนด์สินค้าของ เอ็ม สเจริญการช่างลูกค้าเข้าไปดูรีวิวใน YouTube นะครับ ก็ตัดสินใจนะครับ อ่า สั่งซื้อเลยนะครับ ก็แกก็โอนเงินมาเรียบร้อยนะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ ที่ อ่า ให้ความไว้วางใจนะครับ แล้วก็เชื่อใจนะครับ ตอนนี้ก็เป็นขนส่งไปรษณีย์นะครับผม อ่า ตอนนี้ลูกค้าก็ใช้เป็นตัวคูโบต้าห้าสิบแรงนะครับ ซึ่งคูโบต้าห้าสิบแรงนะครับ จะมีผานเป็นสองแบบนะครับ ก็คือแบบหนึ่งจะเป็นลูกปืนอิสระ ก็คือลูกปืนใครลูกปืนมันนะครับ ในส่วนของใบผานนะครับ จะอยู่ที่ลูกปืนใครลูกปืนมัน ตัวนั้นก็ขาขาของคาดจะยาวขึ้นอีกนะครับ จะยาวขึ้นอีก แล้วก็ตำแหน่งการยึดจะไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ ก็คือเป็น ตัวยึดแบบมาตรฐานของคูโบต้านะครับ ไม่ใช่เป็นผาน special นะครับ ตัวนี้ก็นี่ครับ ก็ลูกค้าก็แจ้งในส่วนของถ่ายรูปมาให้ผมดูนะครับ ผมก็จัด จัดให้ตามโครงผานตามใบผานของลูกค้าที่แจ้งมานะครับ แล้วก็เมื่อเช้านะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับ ที่โทรมาบอกว่า อยากจะได้แต่ว่า ก็คือ กลัวมันติดในส่วนของการที่เขาติดเครื่องหว่านข้าวนะครับ ติดเครื่องหว่านข้าวอยู่ด้านหลังของผานไถนะครับ ก็จะมี อยู่แถวแถวโซนของ ชัยภูมินะครับ ชัยภูมิแล้วก็เป็นเพชรบูรณ์นครสวรรค์นะครับ ลูกค้าก็สอบถามเข้ามาว่าช่างมันจะติดติดตั้งได้ไหมนะครับ มันจะติดตำแหน่งอะไรของการยึดของคาดไหมนะครับ ก็คือไอ้รุ่นที่ว่าติดตัวถังหว่านข้าวด้านหลัง ถังหว่านถั่วด้านหลังก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปถอดเข้าถอดออกเหมือนใช้โรตารี่นะครับ ก็คือเวลาจะไถหว่านข้าวก็คือจะมีถังข้าวอยู่ด้านบนของผานไถ แล้วก็จะมีตัวหยอดข้าวลงบริเวณใบผานนะครับ ตัวยึดคนละตำแหน่งกับคาดผมเลยนะครับ ตัวยึดของผมจะอ้างอิงจากด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ในส่วนของการติดตั้งถังเขาจะอยู่บริเวณตรงกลางนะครับ ซึ่งมันจะติดในส่วนของฟันคาดเฉยๆนะครับ เวลาเราพับขึ้นจะทำให้คาดนะครับ ไม่เข้าตำแหน่งโฮมก็จะยึด ยึดไม่อยู่นะครับ ก็คือพับแล้วจะไม่อยู่นะครับ เราก็ใช้ในส่วนของเชือกหรือว่ามีสายรัดมารัดไว้ก่อนนะครับ แต่ในการใช้งานไม่ติดอะไรนะครับ เวลาเราวางลงปุ๊บเนี่ยคาดเขาก็จะทำงานได้ปกตินะครับ ลูกค้าก็ส่งรีวิวมาให้ผมดูแล้วนะครับ ผมไปติดตั้งอยู่เพชรบูรณ์นะครับอำเภอเมืองสองเจ้าเลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ ในส่วนของเพชรบูรณ์ก็ แกไปหว่านข้าวนะครับ เป็นนาข้าวนะครับ ก็ไถไปด้วยแล้วก็วางคาดไปด้วย ก็ แกส่งรูปมาโอ้สวยมากเลยนะครับ ต้องขอบคุณลูกค้านะครับ ก็คือ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ก็ดีเลยเราไม่ต้องถอดเข้าถอดออกเหมือนโรตารี่นะครับ ก็คือไถเปิดรอบแรกแล้วนะครับ รอบสองก็เราก็ไถแล้วก็วางคาดไปด้วย แล้วก็ข้างหน้าด้านหน้าก็จะเป็นหยอดข้าวไปด้วย หยอดข้าวโพดไปด้วย ก็ เหมาะสำหรับการใช้งานเลยนะครับ ตอบโจทย์เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรถ Ford New Holland Yanmar คูโบต้านะครับ อิสกิผมก็ผลิตให้ได้นะครับ ผลิตได้ทุกแบบตามโครงผานของลูกค้านะครับ ก็คือใช้ได้ตรงตรงสเปคเลยนะครับ ขันน็อตแค่สี่ตัวก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ คราดติดผานรถไถเอ็ม ส.เจริญการช่างใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก หรือจะ add ไลน์ อ่า add ไลน์ก็ไม่ใช่ add ไลน์ช่อง M Channel นะ add ไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก นะครับ เข้าไปค้นหานะครับ เป็นเบอร์โทรนะครับไลน์ผมเป็นเบอร์โทรนะครับที่ผมแจ้งนะครับ ไม่ใช่ ชื่อช่องนะครับ ชื่อช่องในการดูรีวิวก็ช่อง M Channel นี่แหละช่องที่ลูกค้าดูอยู่ตอนนี้ก็เข้าไปดูรีวิวได้ ถ้าจะสั่งก็ให้ add ไลน์นะครับ หรือจะโทรมาก็ได้นะครับ add ไลน์เพื่อจะดูรูปภาพว่าเป็นโครงผานแบบไหนนะครับ สเปคแบบไหนผมก็จะทำให้ตรงรุ่น ไม่ต้องไปเชื่อมไปอะไรให้มัน ยากนะครับ ก็คือติดง่ายๆเลยประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากเข้าไปดูรีวิวในช่อง M Channel แล้วก็ใครที่ดู Facebook ก็ค้นหาคำว่า M สเจริญการช่างเป็นภาษาไทยก็จะเห็นช่องผมแล้วก็เป็นรีวิวในการใช้งานของลูกค้านะครับ อยู่ในช่องในในช่องในเพจนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็ โทรมาสอบถามได้เลยตอนนี้ก็คิวค่อนข้างก็ ก็ยังได้อยู่นะครับ คิวก็ ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าไปสั่งตอนที่ลงนาหรือว่าใช้งานนะครับ ผมส่งให้ไม่ทันก็ไม่ได้ใช้งานแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ผลิตได้ผลิตเรื่อยๆนะครับ ก็มีของใครที่ด่วนๆใช้งานตอนนี้ก็มีของเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่น special รุ่น special ก็ขึ้นงานอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ก็จะได้ส่งสินค้าให้แล้วนะครับ วันนี้ก็ส่งไปที่ จังหวัด พะเยานะครับ น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า วันก็จะได้รับสินค้านะครับ ขอบคุณลูกค้ามากที่มั่นใจนะครับ เชื่อใจในแบรนด์ของ เอ็ม สเจริญการช่างกล้าโอนเงินมาก่อนนะครับ ผมรับประกันทุกลูกค้าทุกท่านต้องได้ของได้สินค้าแน่นอนนะครับ แต่อาจจะช้าหน่อยนะครับ ถ้าเป็นภาคอีสานไม่เกิน สองร้อย กิโล ผมก็จะส่งเองนะครับ ถ้าเป็นภาคเหนือภาคใต้ก็นี่ครับขนส่งไปรษณีย์นะครับผมก็ฝากเอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ